ดีครับคุณผู้ชม สวัสดีนะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีน้องๆสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมอเล็กธนาวุฒิสอสันจากช่องเที่ยวทั่วไทย byAlex นะครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเควันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องเกียร์กันนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์ซึ่งหลายๆคนก็ได้เข้ามาถามผมนะครับว่าพี่ระยะเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเกียร์เนี่ย มันเปลี่ยนถ่ายกันที่เท่าไหร่ มันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยที่ระยะเท่าไหร่แล้วก็มีบางคนเข้ามาถามผมนะครับว่าพี่แล้วระหว่างเกียร์ manual เกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เนี่ย เกียร์ชนิดไหนแบบไหนมันทนกว่ากันโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกียร์กันวันนี้แหละ แล้วก็คุยเกี่ยวกับเรื่องระยะการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเกียร์ที่เหมาะสมถูกต้องเพื่อที่เราจะได้มีรถยนต์ไว้ใช้งานได้นานๆนะครับ5 ปี 10 ปีอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับโอเคก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปถ้าหากใครอยากรู้ว่าช่องของเรามี คลิปวิดีโอดีๆมีประโยชน์สาระอะไรนะครับก็ให้เข้าไปกดตรงที่คำว่าวิดีโอด้านบนนะครับ คุณก็จะพบวิดีโอของเราเยอะแยะเลยนะครับให้เลือกดูนะครับเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษารถยนต์โอเคอย่ารอช้ากันเลยครับไปดูกันเลยครับ คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเกียร์มันก็มี2แบบเนาะเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังในหลายๆคลิปเนาะเกียร์ manual เกียร์ออโต้ ระยะเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเกียร์เนี่ยมันก็จะมีระยะเปลี่ยนถ่ายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่ง ผมขอบอกตรงนี้เลยครับว่า ถ้าเราดูแลเรื่องของเหลวเรื่องการเปลี่ยนถ่ายดีอ่ะ ผมมองว่าถึงชิ้นส่วนของเกียร์ออโต้มันจะเยอะแล้วก็ชิ้นเล็กชิ้นน้อยกว่า เกียร์ธรรมดานะครับแต่ถ้าเราดูแลของเหลวแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ดีผมมองว่ามันมีความทนทานเท่าเท่ากันเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ ตามรอบหรือว่าตามความเหมาะสมแล้วก็ตามดุลพินิจของเรานะครับว่า เราใช้งานแบบเนี้ยเราควรที่จะเปลี่ยนก่อนนะแล้วก็เกียร์ธรรมดาแบบเนี้ยเราใช้งานแบบเนี้ยเราควรที่จะเปลี่ยนเท่านี้เท่านี้นะ ผมมองว่ามันเท่าๆกันครับความทนทานมันขึ้นอยู่กับ ผู้ดูแลรักษาขึ้นอยู่กับคนดูแลรักษานะครับคุณผู้ชม โอเคก็เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาเนี่ย มันก็มีระยะการเปลี่ยนถ่ายที่ 100,000 โลนะครับหรือว่า 150,000 หรือว่า 200,000 300,000 ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยระยะเปลี่ยนถ่ายมันก็จะค่อนข้างรวดเร็วหน่อย นะครับ ก็คืออย่างนี้ครับทำไมมันถึงรวดเร็วกว่าก็เพราะว่า ชิ้นส่วนมันเยอะมันทำงานคล้ายว่ามันทำงานต่อเนื่องแล้วก็ชิ้นส่วนมันเกิดการหมุนการปั่น เรื่อยๆตลอดเวลานะครับทำให้ น้ำมันมัน มีความเสื่อมสภาพไวขึ้นนะครับคุณผู้ชม พอมันเสื่อมสภาพไวขึ้นมันก็เกิดอาการแบบว่าอาการกระตุกอาการเข้าเกียร์ตึงหนืดแน่นหรือว่าวืดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฉะนั้นน้ำมันเกียร์ออโต้เนี่ยมันก็เลย มีปัญหาที่เสื่อมสภาพก็คือเสื่อมสภาพไวนั่นแหละกว่าเกียร์ธรรมดานะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนไวหน่อยนะครับอาจจะเป็น 40,000 หรือว่า 60,000 กิโลเมตรนะครับหรือว่า2 ปี ก็แล้วแต่ ที่เขากำหนดมานะครับในสมุดคู่มือ ก็อย่างนี้นะครับ ผมจะ แบ่งปันความรู้ที่ผมได้รู้มาเนาะจากหลายๆแหล่งเนาะ ก็คืออย่างนี้ครับ น้ำมันเกียร์นะมันจะเสื่อมสภาพตามความร้อนนะครับคุณผู้ชม มันสามารถแบ่งแยกย่อยได้หลายปัจจัยมากเลยครับคุณผู้ชม ไม่สามารถแบบว่าบอกได้เลยให้เป็นเป๊ะๆๆๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับ หนึ่ง สภาพแวดล้อมของที่อยู่อาศัยของเรานะครับ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่อาศัยแล้วก็2ขึ้นอยู่กับ รถของเราอ่ะจอดในบ้านหรือว่าจอดนอกบ้านนะครับอันนี้คือปัจจัยที่2เนาะ3ถิ่นที่อยู่ของเราเนี่ยเราอยู่บนดอยบนภูเขาหรือว่าอยู่บนที่ราบลุ่มพื้นๆแบบนี้แหละ อันเนี้ยมันทำให้น้ำมันเกียร์มันเสื่อมสภาพไงครับคุณผู้ชมผมก็เลยยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเข้าใจว่า ปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้น้ำมันเกียร์มันเสื่อมสภาพอ่ะมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับ ในบริษัทรถยนต์อ่ะเขากำหนดมาให้ก็คล้ายๆว่าเขาบริษัทแบบเผื่อๆเขาเผื่อๆไงครับว่าถ้าคุณอยู่บนเชียงใหม่หรือว่าภูทับเบิกเนี่ย เขาก็คำนวณมาเป็นตีเป็นเลขกลมๆนะครับประมาณ 100,000 กิโล แล้วก็ให้ คุณสมบัติของน้ำมันเกียร์ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับประมาณนี้แหละ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คนที่ดูแลรักษาเกียร์จริงๆนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับถ้าเป็นฝั่งช่างนะครับที่ไม่พูดถึงคนธรรมดาเนาะ ฝั่งช่างเนี่ยเขาจะละเอียดนิดนึงเวลาเขาใช้รถเขาต้องการที่จะมีรถที่ ไว้ใช้งานได้นานๆเกิน10 ปีแน่นอน ก็คือเขาจะรู้อัตโนมัติเลยนะครับว่าเวลาเขาพาครอบครัวไปเที่ยว10 คนเนี่ยไปขึ้นเขาภูทับเบิกหรือว่าดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่แบบเนี้ย เวลาเขาไปขึ้นเขาจะคำนวณเลยว่าเขาขึ้น เขาเนี่ยใช้ระยะเวลาในการขึ้นกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับกี่ชั่วโมง แล้วก็ไปตรงไหนตรงไหนบ้างเขาจะคำนวณไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขาลงเขาก็คำนวณด้วย แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับก็คือ เขาจะคำนวณความร้อน คำนวณว่า น้ำมันเกียร์ในระบบเกียร์เนี่ยมันร้อนขนาดไหนมันเสื่อมขนาดไหนนะครับน้ำมันเกียร์เนี่ยเขาจะคำนวณไปด้วยนะครับเวลาเขาไปเที่ยวเสร็จนะครับกลับมาเนี่ยผมเชื่อว่าช่างทุกคนนะครับเกือบทุกคนเลยแหละต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออกแน่นอนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันเกียร์น่ะมันเสื่อมตามความร้อน ถึงจะจอดในบ้านก็ตาม ถึงจะจอดในบ้านก็ตามนะครับซึ่งผมก็เล่าไปข้างต้นแล้วเนาะว่าจอดนอกบ้านจอดตากแดดเนี่ยกับจอดในบ้านเนี่ย ระยะ ความเสื่อมของน้ำมันเกียร์เนี่ยมันแตกต่างกันแน่นอน 100% ครับคุณผู้ชมแล้วก็อายุการใช้งานของน้ำมันเกียร์เนี่ยมันแตกต่างกันแน่นอน 100% ก็คือ ช่างเนี่ยเขาจะทำการเปลี่ยนแน่นอนนะครับ หลังจากที่เขาไปเที่ยวมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารู้ว่าน้ำมันเกียร์มันเริ่มเสื่อมแล้วมันเริ่มเสื่อมแล้วมัน อาจจะมีความหนืดความตึงมันอาจจะมีลื่น additive อะไรมันก็อาจจะเสื่อมลงนะครับที่เขาใส่ไปพวก ลดแรงกดทับพวกสาร คลอรีนพวกกำมะถันนะครับ หรือว่าไอโอดีนเนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมลงเนาะ เขาก็จะทำการเปลี่ยนทันทีวิธีเปลี่ยนของเขาก็อาจจะไม่ถึงกับเปิดอ่างนะครับ เขาอาจจะดูดเปลี่ยนก็ได้หรือว่าถ้าคนที่แบบเนียบๆหน่อยก็อาจจะเปิดอ่างนะครับแต่ว่า ก็คงไม่มีใครที่แบบว่าเปลี่ยนทั้งระบบแบบ ถ้าในระบบมัน12ลิตรเนาะก็คงจะไม่มีช่างคนไหนที่จะเปลี่ยนทั้งระบบ12ลิตรหรอกครับผมมองว่าอาจจะเต็มที่ก็แค่เปิดอ่างนะครับเปิดอ่างแล้วก็ ดูดเปลี่ยนแล้วก็ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะครับกองเกียร์ก็ยังคงใช้ได้อยู่ นะครับอันนี้คือเป็นวิธีการถนอมแล้วก็รักษาเฟืองเกียร์ระบบเกียร์รวมถึงปั๊มด้วยนะครับปั๊มเกียร์ ทำให้มันมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นเพราะว่าเวลาเกียร์มัน ประกบกันนะครับเวลาเกียร์ มันเป็นเฟืองเกียร์เนาะ มันทำงานเนี่ย มันจะไม่มีการสึกหรอนะครับเพราะว่า น้ำมันเกียร์มันใหม่แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนาะ เราไม่เปลี่ยนเนี่ย มันจะมีความตึง ความตึงความหนืดหรือว่า เศษอะไรทั้งหลายแหล่นั่นแหละ ไปอยู่ที่เฟืองเกียร์นะครับคุณผู้ชม แล้วมันจะก่อให้เกิดการสึกหรอของเฟืองเกียร์ทำให้แตกทำให้ร้าวทำให้บิ่น นะครับคุณผู้ชม พอมันมีอาการเหล่านี้แล้วเนาะ ต่อให้เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แพงขนาดไหนนะครับเพราะว่ามันร้าวมันแตกมันบิ่นแล้วไงต่อให้เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แพงขนาดไหนครับ ก็ไม่สามารถทำให้เกียร์ของเรากลับมาขับขี่นุ่มลื่น smooth เหมือนเดิมได้แน่นอน 100% ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ดีๆนะครับ ว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้อาการร้าวแตกบิ่นของเกียร์เนี่ยกลับขึ้นมาได้นะครับมันช่วยได้แค่ ทำให้รถมันมีการขับขี่ที่ smooth ขึ้นแล้วก็เป็นการป้องกันแล้วก็ดูแลถนอมเกียร์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็คือ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยเพื่อเอาน้ำมันเกียร์ที่ additive มันเสื่อมสภาพแล้วก็ น้ำมันเกียร์ที่มันโดนความร้อนนานๆเนี่ยเอาออกมาแล้วก็เอาของใหม่ไปใส่นะครับเพื่อให้การขบกันของเฟืองเกียร์เนี่ย มัน ไม่ขบกันรุนแรงนะครับเป็นบ่อเกิดทำให้เกียร์มันแตกมันบิ่นมันหักหรือว่าเป็น ผงเหล็กเล็กๆหรือว่าเป็นผงอลูมิเนียมเนี่ยเล็กๆนะครับแล้วแต่ผู้ผลิตเขาจะใช้โลหะอะไรนะครับมาผลิตนั่นแหละก็เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดของช่างนะครับฟังประชาชนคนธรรมดานะครับก็ อาจจะเปิดอ่าง ธรรมดาตามรอบ ตามคู่มือนะครับอันนี้คือเป็นประชาชนธรรมดาเนาะมันจะมี2ฝั่งนะเป็นประชาชนแล้วก็เป็นฝั่งของช่างนะครับคือเขาจะไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เขาก็เปลี่ยนตามรอบตาม ระยะนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นความรู้ทางฝั่งช่างนะครับก็ มีความรู้ไปด้วยนะครับว่าเขาละเอียดขนาดนี้แหละเพื่อที่จะได้มีรถมีเกียร์ ออโต้เนี่ยไว้ใช้งานได้นานๆนะครับคุณผู้ชม บางทีแบบว่า เราไม่ได้ไปขึ้นเขาไม่ได้ไปบรรทุกของหนักไม่ได้ ขับรถแบบยาวๆเนี่ย100-200 กิโลเนี่ยหรือว่าขับรถข้ามจังหวัดทุกวันเนี่ย แต่ว่าเราจอดรถตากแดดเนี่ย มันก็มีส่วนนะครับทำให้ ความร้อนของแดดเนี่ยมันก็มีส่วนครับทำให้น้ำมันเกียร์เราเสื่อมสภาพไว ตรงจุดนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับ มันเรียกว่ามันมีหลายปัจจัยครับมันขึ้นอยู่กับถิ่นที่อยู่อาศัยการจอดรถนะครับแล้วก็การขับขี่ แล้วก็ภาวะสภาพแวดล้อมแล้วก็รถติดการทำงานอาชีพนะครับ5อย่างเลยนะครับปัจจัยเนี่ย <laughs> ก็บริษัทรถยนต์เขาก็เลยกำหนดเป็น ตัวเลขกลมๆนะครับว่าเท่านี้แหละให้เรานำมาเปลี่ยนซะ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งช่างแล้วเขาจะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับฝั่งช่างเนี่ยเขาจะละเอียดหน่อย แต่คงไม่มีใครมาบอกกันหรอกครับเพราะว่า มันเป็นข้อมูลที่นะเป็นข้อมูลที่เรียกว่าแบบ ลดรายได้เราเองอะลดรายได้เราไปในตัวนะครับถ้าสมมุติว่ามีใครแบบว่าเริ่มรู้แล้วก็เริ่มเปลี่ยนถ่ายเองเนาะแต่ว่า ยุคทุกวันนี้มันก็ต้องมาช่วยๆกันเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีโอเคผมก็เลยนำข้อมูลดีๆมาฝากกับสมาชิกในช่องนะครับ ได้รับรู้กันก็คือมันมีหลายปัจจัยนะครับ ที่ เราต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ นะครับคือให้เราเปลี่ยนในตอนอากาศร้อนดีกว่าอากาศหนาวหรือว่าอากาศหน้าฝนเนี่ยเพราะว่ามันจะมีความชื้นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับที่ นำมา ใช้เพื่อให้รถยนต์แล้วก็เกียร์ของเราอ่ะมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับผม โอเคถ้าใครมีตังค์หน่อยเนี่ยก็ไม่ต้องคิดเยอะก็ได้ก็ อาจจะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยล้างทั้งระบบไปเลยนะครับก็ได้หรือว่า ถ้าไม่ค่อยมีตังค์หน่อยกลางๆก็เปิดแค่อ่างแค่นั้นหรือว่าถ้าตังค์น้อยก็ดูดออกนะครับทำยังไงก็ได้ครับให้น้ำมันเกียร์ของเราอ่ะไม่เสื่อมนะครับผมก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้น้ำมันเกียร์ของเราอ่ะมีความสดใหม่นะครับเพื่อที่จะดูแลระบบเกียร์เฟืองเกียร์ปั๊มเกียร์ของเรา ไม่ให้มันเสื่อมหรือว่าสึกหรอนะครับก็เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมมันง่ายๆนะครับคุณผู้ชม <laughs> อย่าเป็นแบบว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับแค่นี้ก็พอนะครับเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าน้ำมันเกียร์ของเราอ่ะมันก็ไม่กี่ตังค์เอง ก็อยู่ที่ประมาณหลักพันสองพันเองไม่น่าจะเกินนี้หรอกครับเรา เสียเงินแค่หลักพันสองพันเนี่ยเพื่อรักษาเกียร์ที่ลูกละประมาณ 3-4 แสนหรือว่า5 แสนเนี่ย คิดง่ายๆอ่ะก็คือรถ1คันอ่ะ มันจะมีราคาเกียร์อยู่ที่ 30% ของราคารถนะครับถ้า1.7 ล้านก็คิดไปเลย 30% นั่นแหละคือราคาเกียร์นะครับ โอเค ก็มาถึงท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายนะครับ โอเคสรุปนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสิ่งที่ผมได้แบ่งปันแล้วก็เล่าไปผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ สมาชิกเที่ยวทั่วไทย byAlex ทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยผมมองว่า มันเป็นประโยชน์มากๆเลยแหละเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะรวมถึงอากาศร้อนอากาศหนาวนี่แหละ สิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันไปก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติแล้วก็นำไปใช้กันนะครับได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมได้ทราบด้วยนะครับผมใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์หรือว่าสอบถามมาที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอเล็กธนาวุฒิสสัน จากช่องเที่ยวทั่วไทย byAlex ก็กราบสวัสดีนะเพื่อนๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ